สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้เจอกับเจ้อี๊ดผ้าไทยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ เจ้อี๊ดมีผ้าถุงสวยๆ ราคาเบาๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ผู้ใดถูกอกถูกใจสีไหนนะคะ ตัวไหนนะคะ แล้วก็มีไซส์ที่ FC ใส่ได้ค่ะ สามารถทักเข้ามาได้ค่ะ เจ้อี๊ดคัดผ้าถุงสวยๆ มาจัดโปร จัดเซลล์ราคาเบาๆ ราคาถูกๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ มักตัวใดก็โทรเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0989162949 ค่ะ 0989162949 นะคะ สำหรับตัวแรกค่ะ FC ตัวแรก KP7 ค่ะ KP7 จะเป็นผ้าราชวัตรมัดหมี่นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยจ้ะ ตอนนี้นะคะ KP7 จะมีแค่ตัวเดียวคือรอบเอว 30 ค่ะ จะเป็นผ้าถุงสำเร็จซิปข้างค่ะ ซิปด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ป้ายจากขวามาทางซ้ายค่ะ มาทางซิปเด้อจ้ะ จากขวามาซ้ายนะคะ รอบเอว 30 KP7 เจ้อี๊ดให้ไปเลย 500 บาทนะคะ ตัวนี้ เป็นสีฟ้าครามจ้ะ เป็นลายมัดหมี่ลายกงใหญ่นะคะ ตัวนี้ เนื้อผ้าจะเป็นผ้าราชวัตรค่ะ มีลายในตัวนะคะ นี่เลยค่ะ KP7 ค่ะ 500 บาท รอบเอว 30 มีหนึ่งตัวนะคะ สนใจโทรเข้ามาหาเจ้อี๊ดได้ค่ะ สำหรับตัวที่สองนะคะ จะเป็นมัดหมี่สีดำ ราชวัตรลายนะคะ ลายกงนะคะ แล้วก็เป็นนาคนะคะ ตัวนี้เป็นนาคเล็กอยู่ที่กงแก้วนะคะ ลายกงแก้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เชิงจะเป็นเชิงยอดสนนะคะ เชิงยอดสนเล็กค่ะ เป็นสีดำนะคะ ขาวดำ ตัวนี้ KP8 จดรหัสไว้นะคะ ตัวนี้ KP8 KP8 นั้นจะมีรอบเอว 34 อยู่หนึ่งตัวค่ะ KP8 นะคะ จะมีแค่รอบเอว 34 หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าถุงสำเร็จซิปข้างเหมือนกันจ้ะ ให้ดูลายชัดๆนะคะ ตัวนี้ KP8 รอบเอว 34 นะคะ ความยาวประมาณ 37 นิ้วค่ะ เอว 34 นะคะ สะโพกจะอยู่ที่ 43 ผ้าถุงเราจะทำเป็นสะโพกบวก 9 ค่ะ ผ้าถุงสะโพกจะบวก 9 จากรอบเอวนะคะ เอว 34 สะโพก 43 ความยาว 37 นิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถเอาความยาวขึ้นได้ประมาณ 1 นิ้วครึ่ง ประมาณ 1 นิ้วครึ่งนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเอาลงได้อีกค่ะ ลงได้ก็นิดหน่อยนะคะ เอว34 KP8 ค่ะ เป็นลายมัดหมี่ขาวดำนะคะ ส่วนตัวนี้ KP9 เอว30 KP9 ค่ะ ตัวนี้เอว30 นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นสีแดงอมส้ม KP9 จะมีไซส์ที่ว่างนะคะ 30 32 และ 34 30 32 และ 34 จะเป็นแดงสไลด์นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ลายเป็นสอดหลองนะคะ KP9 ราคา 500 บาทเหมือนกันจ้ะ เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ เป็นสีแดงส้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายประยุกต์นะคะ เป็นลายขอเล็กๆนะคะ สลับกันให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ วางลายสลับกันแบบนี้นะคะ เป็นลายประยุกต์ค่ะ สนใจแจ้งมาได้นะคะ มีว่างรอบเอว 30 32 และ 34 เอาไปเลยเพียงแค่ 500 บาทนะคะ ความยาวประมาณ 37 นิ้ว อยากได้สั้นสามารถสอยขึ้นได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเอวขอบแล้วก็ซิปข้างซ้ายจ้ะ นี่เลยนะคะ KP9 ค่ะ 500 บาท 30 32 และ 34 นะคะ ส่วนตัวต่อไปค่ะ KP10 จ้ะ KP10 จะเป็นลายอมม่วงนะคะ เป็นเครือยำค่ะตัวมัดหมี่จะลายเดียวกันกับ KP9 แต่ว่าจะคนละสี เอาไปเลยราคา 500 บาท ว่าง 34 อยู่ 2 ตัวนะคะ ตัวนี้ว่างรอบเอว 34 อยู่ 2 ตัว รหัสนะคะ KP9 ค่ะ เอ้ย KP10 นะคะ ขออภัยตัวนี้ KP10 จะเป็นโทนอมม่วงนะคะ นี่เลย KP10 ค่ะ ว่างเอว 34 2 ตัวนะคะ ต่อไปจะเป็นสีม่วง ลายมัดหมี่ราชวัตรค่ะ KP14 KP14 จะเป็นสีม่วง มีว่างรอบเอว 28 อยู่ 2 ตัวค่ะ เอว 28 สะโพก 37 นะคะ ราคา 500 บาทถ้วน ว่างนะคะ 28 อยู่ 2 ตัว รหัส KP14 นะคะ KP14 จ้ะ รหัสนะคะ KP14 จ้ะ KP14 นะคะ 500 บาท ว่างรอบเอว 28 อยู่ 2 ตัว เป็นผ้าถุงจิตรลดาซิปข้างนะคะ เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ เป็นซิปข้าง สวมใส่ง่าย สวมใส่สบายค่ะ ไม่ต้องระวังนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องระวังว่าผ้าจะเปิดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบผ้าถุงไปเลยสำหรับตัวนี้ KP 21 KP 21 จะเป็นโทนสีโอรสนะคะ ตัวนี้ว่างรอบเอว 32 ว่างรอบเอว 32 KP 21 จ้ะ KP 21 จะเป็นโทนสีโอรสนะคะ แล้วก็ลายแต้มหมีด้วยตัวนี้นะคะ เนื้อผ้านะคะจะเป็นลายราชวัตรค่ะ ตัวนี้นะคะ สนใจแจ้งมาได้นะคะ สะโพกบวก 9 จากรอบเอว เอว 32 สะโพกก็จะเป็น 41 นิ้วนะคะ เอว 32 สะโพก 41 นิ้ว ราคาเพียงแค่ 500 บาทจ้า เป็นผ้าถุงสำเร็จซิปข้างนะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ รอบเอว 32 1 ตัวพร้อมส่งนะคะ ส่วนต่อไป KP 22 จะเป็นสีครามค่ะ KP 22 นะคะ จะเป็นสีคราม ว่างรอบเอว 30 1 ตัว ราคา 500 บาทจ้ะ ราคา 500 บาทนะคะ ตัวนี้สนใจทักมาได้ค่ะ เอว 30 สะโพกนะคะ 39 ราคา 500 บาทว่าง 1 ตัวจ้า ตัวต่อไปค่ะจะเป็นโทนสีส้มอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวลายจะเป็นน้ำตาลเชิงจะเป็นเชิงสีส้มนะคะ เป็นน้ำตาลทองค่ะ ตัวนี้นะคะใส่แล้วขับผิวดูผิวผ่องมากเลยนะคะ ว่างพร้อมส่งคือไซส์ 32 ค่ะ รหัส OS นะคะ รหัส OS ค่ะ ว่างพร้อมส่ง เอว 32 1 ตัว สะโพกจะบวก 9 นะคะ ตัวนี้สะโพกบวก 9 ก็เป็นเอว 32 สะโพก 41 ราคา 500 บาทนะคะ 32 พร้อมส่งอยู่ 2 ตัวค่ะ ต่อไปเป็นผ้าถุงป้ายจีบค่ะ ผ้าถุงป้ายจีบนะคะ ตัวนี้สามารถเลื่อนตะขอเข้าออกได้ แล้วก็เลื่อนกระดุม ขยายไซส์ได้ไม่เกิน 1 ไซส์นะคะ ว่างพร้อมส่งคือเอว 34 ตัวนี้แม่ค้าขอ 550 บาทนะคะ เพราะว่าเนื้อผ้าเขาจะเป็นผ้าฝ้ายดักแด้ค่ะ มัดหมี่คามสกลดักแด้นะคะ ตัวนี้จะย้อมคามแท้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคามแท้นะคะ เป็นคามที่แบบเราสกัดสีออกจากต้นคามนะคะ เป็นสีธรรมชาติ ตัวนี้รหัส JA3 ค่ะ JA3 จะเป็นผ้าถุงป้ายจีบนะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ประมาณ 1 ไซส์ รอบเอวที่พร้อมส่งคือ 34 แต่ลูกค้าที่มีรอบเอว 36 หรือ 32 สามารถรับไปขยายหรือเอาเข้าได้ค่ะ เป็นมัดหมี่คามสกลนะคะ ตัวนี้เป็นมัดหมี่คามสกล รอบเอวกระโปรงหน้าผ้าเอว 34 แต่ลูกค้ารอบเอว 32 34 36 สามารถแจ้งรับได้ค่ะ ถ้าเอว 32 ก็สามารถรับไปเลื่อนตะขอเข้าได้นะคะ เลื่อนเข้าไปให้เป็นรอบเอว 32 ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนกระดุมได้นะคะ ตัวนี้ นี่เลยค่ะ แล้วก็รอบเอว 36 สามารถเลื่อน ตะขอออกได้ให้เป็นเอว 36 นะคะ แล้วก็เลื่อนกระดุมตัวนี้ออกนะคะ เราก็จะได้เป็นผ้าถุงรอบเอว 36 หรือ ลูกค้า FC ที่รอบเอว 34 ก็สามารถรับไปสวมใส่ได้เลยโดยไม่ต้องเลื่อนตะขอหรือกระดุมนะคะ ตัวนี้ราคา 550 บาทนะคะ รหัสนะคะ JA3 ค่ะ JA3 นะคะจำรหัสดีๆนะคะ ถ้าชอบตัวนี้ เป็นผ้าฝ้ายดักแด้คามสกล เป็นผ้าฝ้ายย้อมคามธรรมชาติ ราคาเพียงแค่ 500 บาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายดักแด้นะคะ ส่วนตัวต่อไปเป็นมัดหมี่หนองบัว รหัส JA8 JA8 นะคะ ตัวนี้ เป็นผ้าถุงป้ายธรรมดาค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบเป็นป้ายเลื่อนตะขอได้ง่าย ขยับเข้าออกได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ เป็นป้าย ตัวนี้เป็นป้ายเปิดนะคะ ผ้าถุงป้ายเปิด รอบเอว 32 รหัส JA8 ค่ะ ตัวนี้เอาไปเลยแค่ 450 บาทนะคะ ราคา 450 บาทค่ะ ตัวนี้ เป็นลายมัดหมี่ยอดสนนะคะ เป็นลายยอดฉัตรยอดสนนะคะ ตัวนี้ เป็นเครือยำสีชมพู เป็นมัดหมี่เครือยำสีชมพูค่ะ รหัส JA8 รอบเอว 32ราคา 450 บาทนะคะ ราคา 450 บาทค่ะ สนใจแจ้งรับได้นะคะสำหรับลูกค้ารอบเอว 32 หรือรอบเอว 30 ก็สามารถเลื่อนตะขอเข้าก็จะได้ป้ายลึกขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนเข้าแล้วก็จะได้ป้ายลึกค่ะเอว 30 สามารถรับไปสวมใส่ได้นะคะ รอบเอว 32 ก็สามารถรับไปสวมใส่ได้เลยค่ะ มีว่างหนึ่งตัวคือรอบเอว 32 450 บาทนะคะ ต่อไปตัวนี้เป็นผ้าถุงสำเร็จจะเป็นผ้าฝ้ายจกนะคะ สีส้มค่ะตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายจกนะคะ รหัส JA 11 ค่ะ รอบเอว 32 ตัวนี้ราคา 500 บาทนะคะ JA 11 เอว 32 ค่ะ ให้ดูลายเต็มๆนะคะ JA 11 นะคะ เอว 32 ราคา 500 บาทจ้า สนใจทักมานะคะ ถ้าตัวนี้นะคะสำหรับสาวๆ เอว 32 รหัส JA11 ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ รหัส AB1 นะคะ AB1 เอว 30 ค่ะ ตัวนี้ราคา 500 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าถุงป้ายนะคะ เป็นป้ายปิดค่ะลูกค้า ป้ายปิดคืออะไร นี่เลยค่ะ คือผ้าถุงที่เป็นสวมเข้าไปแล้วก็เกี่ยวตะขอนะคะ นี่ค่ะ ผ้าถุงป้ายปิดนะคะ จะเหมือนเราใส่ผ้าถุงเลยแต่เป็นแบบป้าย สามารถเลื่อนตะขอเข้าออกได้ไม่เกิน1ไซส์เหมือนกันนะคะ สำหรับตัวนี้รหัส JA เอ้ย รหัส AB 130 เอว 30 ค่ะ รหัส AB1 นะคะ ราคา 500 บาทจ้ะ สนใจตัวนี้ทักมานะคะ เป็นลายกุหลาบค่ะ ตัวนี้เป็นลายกุหลาบ AB1 ค่ะ เอว 30 นะคะ ราคา 500 บาท ตัวต่อไปลายเดียวกันค่ะ AB2 เอว 34 AB2 เอว 34 นะคะ เป็นป้ายปิดนะคะ ราคา 500 บาทค่ะ รหัส AB2 นะคะ เอว 34 AB2 เอว 34 ราคา 500 บาทนะคะ สาวๆ เอว 34 แจ้งรับได้นะคะ รหัส AB2 ค่ะ ต่อไปค่ะ AB3 AB3 เอว 36 ค่ะ AB3 เอว 36 นะคะ ราคา 500 บาท เป็นลายเดียวกันทั้ง 3 ตัวแต่ว่าคนละไซส์นะคะ ก็จะมีรอบเอว 36 34 และ 30 และ 30 นะคะ สามารถแจ้งรับเข้ามาได้ค่ะ โทรหาเจ๊อีทได้เลยนะคะ ส่วน AB4 ค่ะ ลูกค้า AB4 จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ ตัวนี้เอว 34 ค่ะ AB4 เอว 34 นะคะ ตัวนี้เป็นลายราชวัตรมัดหมี่สีเปลือกมังคุดค่ะ เป็นผ้าถุงป้ายปิดนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าถุงป้ายปิดไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ เพราะว่าอาจจะเหมือนเราใส่ผ้าถุงเลย แต่ว่าจะเป็นตะขอเกี่ยวทั้งสองด้านนะคะ เป็นคล้ายๆถุงสำเร็จแต่ว่าจะเป็นสวมแล้วก็เกี่ยวตะขอ AB4 ค่ะ เอว 34 AB4 เอว 34 นะคะ ต่อไป AB5 AB5 จะเป็นผ้าถุงสำเร็จค่ะ เป็นลายกุหลาบนะคะ จะเป็นโทนสีม่วง จะเป็นโทนสีม่วงอมชมพูค่ะตัวนี้ รอบเอว 30 ค่ะ AB5 รอบเอว 30 เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ตัวนี้จะเป็นซิปค่ะ ตัวนี้จะเป็นซิปนะคะ AB5 จะเป็นผ้าถุงสำเร็จราคา 500 บาทค่ะ AB5 ผ้าถุงสำเร็จเอว 30 ราคา 500 บาทนะคะ ตัวสุดท้ายท้ายสุดค่ะ ตัวนี้นะคะ ใครไวใครได้ สวยมาก จะเป็นผ้าถุงสำเร็จต่อสะโพก เป็นผ้าถุงสำเร็จต่อสะโพก ตัวนี้จะใช้ผ้าเยอะเพราะว่าเราตัดต่อเยอะยิ่งใช้ผ้าเปลืองนะคะ ต่อสะโพกแล้วก็เป็นผ้าถุงสำเร็จ แล้วก็แต้มหมี่ลูกค้าดู เป็นผ้ามัดหมี่หมักโคลน ปกติตัวนี้ราคาไม่ต่ำกว่า 900 ดูเลยค่ะ ให้ดูลายชัดๆ ราคาไม่ต่ำกว่า 900 แต่ว่าน้องมีตัวเดียว ได้ผ้ามาผืนเดียวค่ะ FC เอาไปเลยแค่ 500 บาทสำหรับสาวๆเอว 32 สำหรับสาวๆเอว 32 นะคะ สนใจทักมาหาเจ้อี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 098 916 2949 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 098 916 2949 สำหรับตัวนี้รหัส AB6 ค่ะ AB6 รอบเอว 32 นะคะ เอาไปเลย 500 บาท เป็นผ้ามัดหมี่หมักโคลน เป็นผ้าถุงสำเร็จต่อสะโพกค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ มีมาตัวเดียวเอาไปเลยแค่ 500 นะคะ ขายราคาเดียวกันหมดเลยงานเซลล์ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผ้าถุงสวยๆ ราคาเบาๆนะคะ เจ๊อีทก็โชว์ให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมกันแล้วนะคะ ใครสนใจตัวไหน อย่าลืมทักเข้ามาหาเจ๊อีทนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย